โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีก 1 เซต 1 ลำ คิววันนี้เป็นคิวของสายลุยนะครับในคลาส 750 หรือ 750 ตัวเขารูปร่างเขานี่เกิดมาลุยแท้ๆเลย นี่ครับ รหัสชื่อเล่นของเขาก็คือ XL 750 หรือชื่อเต็มอย่างเป็นทางการคือ TRANSALP นี่ สีดำนี้เป็นสีดำแบบดำด้านนี่ครับ สีดำด้านหล่อๆ มาพร้อมกับฟังก์ชันในส่วนของการลุยโดยเฉพาะ ที่สำคัญคือล้อหน้าล้อหลังอย่างใหญ่ เห็นตัวสูงแบบนี้นะ แต่พอขึ้นไปคล่อมแล้วเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าถ้าปรับโช้คกันดีๆ ขาก็ถึงอยู่นะเพื่อนนะ อันนี้ที่เห็นว่าจอดสูงหน่อยเนี่ย เนื่องจากว่าเราติดตั้งขาตั้งคู่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางโรงงานเนี่ยไม่ได้ให้ขาตั้งคู่มา นี่เป็นออปชั่นเสริมที่ต้องมาใส่ซื้อข้างมาสั่งข้างนอก ชุดปี๊บคู่นะครับ กล่องข้างปี๊บข้าง กล่องท้าย นี่เลยสำหรับคันนี้จัดใส่อะไรเข้าไปบ้างนะครับ ไล่เรียงกันอย่างเร็วนิดนึงนะครับ แน่นอนว่าเวลาเราออก TRANSALP มาหรือ XL 750 มาเนี่ย คือรูปร่างของเขาด้วยความที่เขาออกแบบมาลุยนะครับ การออกแบบมามันทำให้สลิมแล้วก็บางนะครับ บาง ทีนี้เนี่ยถ้าเราอยากให้รถของเราเนี่ยดูหนาขึ้นและดูแกร่งดูกล้ามใหญ่ขึ้นอีกสักนิดนึงเนี่ย มันจำเป็นที่จริงๆที่จะต้องเพิ่มในส่วนของ crash bar เข้าไปนี่ครับ ตัว crash bar เนี่ยเป็นงานของ SRC นะ ตัว crash bar ชุดนี้เนี่ยเป็น crash bar 2 ชิ้นบนและล่างนะครับ upper and lower นะครับ งานนี้เป็นงานแบบแยกชิ้นนะครับ จะไม่เหมือน XADV หรือหลาย ๆ รุ่นนะครับ จะเป็นงานแยกชิ้นชิ้นบนก็ชิ้นหนึ่งชุดล่างก็ชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนะครับ เพราะเขาเป็นสายลุยเขาเกิดมาลุย มีความจำเป็นจริง ๆ ที่ธรรมชาติของเขาเนี่ยคือจะต้องเรียกว่าโดดเนินกันบ้างล่ะนะครับ หรือเข้าทางดำกันบ้างล่ะ หรือไปทางฝุ่นพูดผิดไปทางฝุ่นทางหินกันบ้างนะครับ การ์ดแคร้งจึงเป็นของจำเป็นสำหรับรุ่นนี้นี่ฮะชุดการ์ดแคร้งชุดนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับตัว lower crash bar ของ SRC นี่ฮะคันนี้ใส่แตรเรียบร้อย แต่เป็นงานของเปียนะครับ ติดตั้งแบบนี้เรียบร้อยเท่ๆเลยนะครับปึ๊บการ์ดหม้อน้ำการ์ดหม้อน้ำการ์ดหม้อน้ำก็เป็นงานของ SRC ตั้งเรียบร้อยอ้าวไหนๆใส่ crash bar เต็มๆแล้วนะครับ ให้ดู Adventure Adventure เต็มๆกันหน่อยนะครับ ตัวนี้ไม่มีก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่มีมันกลายเป็นสปอร์ตทันทีเลยจำเป็นจริงๆที่จะต้องมีตัวการ์ดไฟหน้าแบบนี้ครับ ลูกค้าติดตั้งไฟสปอตไลท์มา2คู่ถือว่าเหมาะและใช้งานได้จริงใช้งานได้ในเขาเรียกอะไรในยามที่จำเป็นต้องใช้จริงๆนั่นเองนะ เดี๋ยวมาด้านนี้ครับพี่มอส ปึ๊บ อย่างที่บอกขาตั้งคู่เป็นงานของ Motoskill นะครับก็เรียกว่าทำมาตรงรุ่นเพื่อเขาโดยเฉพาะนะครับในการ service จะได้ทำง่ายๆขึ้นนะครับและเรื่องของการล้างรถนะครับ ตีนเป็ด นะครับตีนเป็ดเป็นงานของ SRC โอ้นะครับนี่ฮะตรงรุ่นเขาล่ะ งาน SRC ก็ถือเป็นของจำเป็นอีกหนึ่งรายการ ด้านบนคอนโซลนะครับจะเห็นว่าลูกค้ามีอุปกรณ์เท่าที่จำเป็นสำหรับคันนี้นะครับก็เลือกของที่จำเป็นนะครับอย่างแรกเลยก็คือเป็น Scottoiler นะครับติดตั้งเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นตัว เวลาที่เราเห็น Scottoiler แล้วมีจอมันคือตัว e-system นะเพื่อนนะนี่ฮะ ตัว e-system นะครับแล้วก็มีชุดเรียกว่าสวิตช์นะครับสวิตช์สปอตไลท์ลูกค้าติดตั้งไว้บริเวณนี้นะครับ ชุดล็อกโทรศัพท์ของ Quad Lock นะครับติดตั้งโดยถ้าไม่มีตัวบาร์กลางแฮนด์มันก็จะอยู่ประมาณนี้สามารถที่จะยึดตรงๆกับแฮนด์ได้เลยอย่างนี้นั่นเอง นะครับ การ์ดแฮนด์ที่ใส่มานะครับตัว TRANSALP ไม่มีการ์ดแฮนด์นะครับอันนี้มาใส่ข้างนอกเอานะครับตัวนี้ถ้าดูไม่ผิดจะเป็นงานของเจ็ต นะครับ body นี้จะเป็นงานของเจ็ต นะครับเลี้ยวติดไหม ไม่ติด หลายคนคงมีคำถามนะครับว่าไอ้นี่คืออะไรอันนี้คือปีกนะปีก option ของมันคือเป็นปีกเอาไว้กันแมลงถ้าใครขี่ออกต่างจังหวัดบ่อยๆนะครับจะเข้าใจเลยว่ามันจะมีลม นะครับมันจะมีลมมาใต้ชิวหน้านะครับมาบริเวณนี้นะครับแล้วก็ช้อนขึ้น นะแล้วก็จะพาเอาเหล่าแมลงเข้าไปในหมวกกันน็อกนะครับตัวนี้จะเป็นการ์ดกันแมลงและช่วยได้ดีช่วยได้มากเลยทีเดียว นะครับติดเป็ดเรียบร้อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาที่พระเอกของงานก็คือเป็นชุดกล่องบนแล้วก็ปี๊บข้างนะครับตัวกล่องบนก่อนกล่องบนลูกค้าเลือกใช้เป็น SHAD HS48 นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น HS48 รุ่นยอดนิยมนะครับแล้วก็อึดถึกทนนะครับขนาดความจุ 48 ลิตรใส่หมวกกันน็อกได้ 2 ใบเลยทีเดียวชิ้นนี้เนี่ยดูข้างบนหน่อยพี่มอสชิ้นนี้มันคือ cargo rack ของ SHAD โดยตรงนะครับ เวลาเราจะติดตั้ง cargo rack ของ SHAD เนี่ยจำเป็นจริงๆที่เราจะต้องเจาะกล่อง 4 รูด้วยกันนะครับซึ่งตัว SHAD เนี่ยเขาจะให้แบบสำหรับการเจาะรูมาให้แล้วนะครับแต่ว่าเวลาเจาะก็อาจจะต้องอาศัยความชำนาญแล้วก็เรียกว่าต้องแม่นกันนิดนึงนะครับไม่เช่นนั้นแล้วมันก็จะอะไรหลายรูจะไม่ตรงนะครับกับ น็อตที่ทาง SHAD ให้มา ติดตั้งแล้วก็จะประมาณนี้ครับปี๊บข้างนะครับปี๊บข้างเป็น จะเรียกว่ารุ่นใหม่ก็ไม่เชิงนะมันเป็นรุ่นที่เราก็เคยเอามาขายอยู่นะครับแต่ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับปี๊บข้างตัวนี้เป็นปี๊บข้างทรงมน นะครับทรงมนนะดูดีๆ ขอบเกิดของเขานี่ฮะ มนสวยพรีเมียมเลยทีเดียวระบบสีทำมาอย่างดีที่สำคัญคือเขามีตัวหิ้วตรงกลางเอาไว้หิ้วเป็นกระเป๋าเดินทาง ตรงนี้ได้เลยถอดออกได้ปกติเลยเหมือนกับปี๊บข้างทั่วไปสำหรับคันนี้นะครับเราติดตั้งชุดปี๊บให้หนีกล่องวน นะครับแต่ความหมายก็คือ เราต้องทำการเปิดกล่องได้โดยไม่ติดกล่องวนนั่นเองเพราะฉะนั้นตัวปี๊บจะขยับไปข้างหน้าสักนิดหนึ่งนะครับแต่ถึงจะขยับไปข้างหน้าเนี่ย คนซ้อนยังนั่งซ้อนได้ปกตินะ เดี๋ยวขึ้นให้ดูปึ๊บ เมื่อเรามีปี๊บข้างแล้วก็อาจจะต้องค่อยๆขึ้นหน่อยครับปึ๊บ นั่งชึบ
อะไรก็ต้องไปด้วยกันอะไรประมาณเนี้ย
ใช้ชีวิตยากลำบาก นี่ฮะคนซ้อนก็นั่งพิงปกติ นั่งพิงปกติเลยแบบนี้ประมาณนี้ นะครับจะเห็นว่ายังมีช่องห่างอยู่ระหว่าง ขากับชุดปี๊บนี่ฮะ มีช่องว่างอยู่เยอะเลยนะครับ นี่ เวลาลงนะครับก็เรียกว่าใจเย็นหน่อย นะครับใจเย็นหน่อยพับขาก่อนเพราะเรามีปี๊บแล้วนะ อย่าลืมนะพับขาก่อนถ้าไม่พับขานี่เตะปี๊บทุกวัน นะครับนี่ฮะพับขาก่อน ค่อยๆพับนะครับแล้วหมุนเอวลง ชึบ เรามาดูถอดปี๊บกันนิดนึง เวลาเราถอดปี๊บนะครับเปิดฝา ไขกุญแจไขปึ๊บปลดล็อก ไขกุญแจให้ นี่ฮะกุญแจจะให้มา2ดอกนะครับแล้วก็สามารถไขได้ใช้ดอกเดียวนี่แหละไขได้ทั้งซ้ายและขวาปิดฝาก่อน ล็อกปี๊บปลดล็อกครับ กดสลัก safety ตรงนี้ นะครับ ชึบ เก็บสลักก่อนแล้วเปิดฝาครับ นี่ฮะ เช่นเดิมนะครับก็จะเป็นตระกูลของปี๊บ เรียกว่าเป็นปี๊บ คลาสจีนแบบพรีเมียมก็จะให้ชุด inner มาด้วยแบบนี้นะครับชุด inner ที่ตัว body ก็สามารถที่จะดึง เอาออกมาทำความสะอาดได้เลย นี่ฮะ ดูภายในของเขานิดนึงครับพี่มอส นี่ฮะ โอเค ใส่เข้าไปครับเพิ่ม ที่ตัวฝา inner ก็จะมี inner ให้เช่นกันแล้วก็มี pocket มีช่องเก็บของให้แบบนี้นะครับบานพับตัวนี้จะให้มันหนาเลยทีเดียวเป็นบานพับคู่ นะครับให้มันหนาเลย นะครับพอเขาให้บานพับหนามาเนี่ยมันก็เลยเขาเรียกอะไรสามารถที่จะรับน้ำหนักได้มากขึ้นไม่จำเป็นที่จะต้องมีสายรั้งฝา พอมันไม่มีสายรั้งฝามันสามารถเปิดปี๊บได้กว้างขึ้นนั่นเอง ปิดครับ เก็บ ล็อก เวลาถอดปี๊บออกจากตัวรถนะครับใช้กุญแจครับ กดล็อกครับ กดสลัก safety กดล็อกก่อนกดสลัก safety ปุ๊บ เก็บสลักก่อนนี่ ดูอีกทีนะสลัก safety อยู่นี่ นะครับปุ๊บแล้วเก็บสลัก ครับทีนี้นะครับจะเป็นระบบล็อกอีกแบบหนึ่ง นะครับตัวระบบล็อกตัวนี้ เราจำเป็นที่ต้องถอยไปด้านหลังก่อนนะครับถอยไปด้านหลังครับ ถอยปีไปด้านหลังอันนี้ยังใหม่อยู่ ชุบโอเคเมื่อเราถอยไปด้านหลังแล้วได้ระยะเขาแล้วดูด้านนี้พี่มอสดูด้านนี้ ดูด้านนี้มองเห็นไหม เมื่อเราถอยหลังไปได้ระยะของชุดล็อกเขาแล้วเนี่ยมองเห็นป่ะเห็นชุดล็อกตรงนี้ป่ะ เนี่ยข้างล่างตรงนิ้วพี่ชี้อยู่เห็นป่ะ เห็นป่ะตรงนี้นะได้ระยะเขาแล้วนะ เราดึงตัวปี๊บปุ๊บออกแบบนี้ครับ นี่ฮะดึงตัวปี๊บออกแบบนี้ จะเห็นชุดล็อกเขาแล้ววิธีการทำงานของเขาหลักการทำงานของเขานี่ฮะ แล้วเอาตัวปี๊บขึ้นครับ ชุดล็อกชุดนี้จะเป็นชุดล็อกแบบใหม่สำหรับตัวทรง มนโดยเฉพาะแบบพรีเมียมแบบนี้ นะครับ จะสังเกตว่าที่ตัวรถที่ตัวปี๊บเนี่ยจะไม่มีหมุดละ นะครับสำหรับชุดนี้จะไม่มีหมุด นะครับ ดูระยะของเขานิดนึง ดูระยะของเขานิดนึงเดินขอสลับนี่หน่อย ตัวของ rack ข้าง นี่ครับ ตัวของ rack ข้างจะเห็นว่า เราทำให้แนบและแคบที่สุดนะครับตัว rack ข้างนี้ไม่เกินโอ้เรียกว่าไม่เกินข้อกันแล้วกัน <laughs> นะครับ rack ข้างเราเก็บให้แนบที่สุดนะครับไม่เกินข้อดังนั้นแล้วเวลาเราขี่ในเมืองเนี่ยสบายใจได้เลยถึงเรื่องของ การมุดการขี่แบบซอกแซกนะครับแทบจะไม่มีผลอะไรเลยก็ว่าได้นะครับทำให้แคบที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ระยะของตัว rack นะครับระยะของตัว rack เท่าไหร่นะเฉพาะตัว rack ก่อน rack ข้าง ชึบ rack ข้างความกว้างนะครับทำออกมาแล้วอยู่ที่100ไม่ใช่40 60ประมาณ48นะครับประมาณ48เซนติเมตร นะครับ เอาใหม่45เซนติเมตรนะครับความกว้าง45นี่ฮะเฉพาะ rack นะเฉพาะ rack พอเราใส่ปี๊บเข้าไปความกว้างจะอยู่ที่เท่าไหร่ ใส่เข้าไปครับ ใส่ข้างล่างก่อนให้สลักข้างล่างเนี่ยมันเข้าล็อกก่อน นะครับพอใส่ข้างหลังสลักข้างล่างแล้วปุ๊บกดตัวนี้เข้าไปแล้วดันตัวปี๊บไปข้างหน้าครับ ปึ๊บนี่ฮะ เข้านี้เลย กดสลัก safety เอามาเกี่ยวกับชุดล็อกแล้วดึงกลับ แบบนี้ครับแล้วล็อกปี๊บทุกครั้งนะ ชุดนี้ต้องล็อกทุกครั้งกันมันดีดตัวนะครับกันมันดีดตัว ทำเหมือนกันกับฝั่ง ทั้งสองฝั่งนะครับ ระยะรวมนะครับเมื่อเราติดตั้งปี๊บเข้าไปแล้วเนี่ยความกว้างโดยรวมของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 90 เซน นะครับอยู่ที่ 90 เซนก็เรียกว่าขับขี่ได้อย่างคล่องตัวเลยทีเดียวถึงแม้จะมีกล่องปี๊บข้างอยู่ที่ตัวรถนั่นเองนะครับ ชุด rack ข้างชุดนี้นะครับยังสามารถที่จะยึดได้กับตัว rack ท้ายเดิมจากศูนย์ได้เลยของ XL 750 รุ่นนี้ครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวค้ำหลังกันโคลงนี้ให้ตามสไตล์ของ Panther เรานะครับ โอเคสนนราคาเซตนี้นะครับชุดนี้ทั้งชุดนะครับ รายการสินค้าทุกอย่างทุกรายการที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลยขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมมีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ